สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องการบวกลบคูณหารละคนนะคะ ของเศษส่วนและจำนวนคละคำว่าละคนคืออะไรนะคะคำว่าละคนก็คือโจทย์หนึ่งข้อจะมีมากกว่าหนึ่งเครื่องหมาย จะเป็นเครื่องหมายอะไรก็ได้ บวกลบคูณหารรวมกันนะคะ ในโจทย์หนึ่งข้อจะเป็นบวกกับบวก บวกกับลบ ลบกับคูณ บวกกับหารได้หมดเลยค่ะ แต่โจทย์หนึ่งข้อจะมีมากกว่า หนึ่งเครื่องหมายนะคะ ก่อนจะไปเป็นโจทย์ปัญหาละคนนะคะ ครูจะทบทวนการบวกการลบการคูณ แล้วก็การหารของเศษส่วนให้นักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ การบวกเศษส่วนนะคะ การบวกเศษส่วนให้นักเรียนดูที่ตัวส่วนนะคะ ตัวส่วนก็คือตัวข้างล่าง ถ้าตัวส่วนเท่ากันนะคะ อย่างข้อนี้นะคะ สี่ส่วนเจ็ด บวกกับสองส่วนเจ็ด ถ้าตัวส่วนเท่ากัน นักเรียนสามารถเอาตัวเศษมาบวกกันได้เลยนะคะบวกมาก็จะได้เป็นเศษหกส่วนเจ็ดนะคะ แต่ถ้าเกิดตัวส่วนไม่เท่ากัน อย่างเช่น ห้าส่วนเจ็ด บวกกับเศษสามส่วนสิบสี่นะคะ ถ้าตัวส่วนไม่เท่ากัน ตอนนี้ตัวส่วนมีเลขเจ็ดกับมีเลขสิบสี่ ครูจะต้องทำตัวส่วนเลขน้อยไปเป็นตัวส่วนเลขมากนะคะ ก็คือทำเลขเจ็ดไปเป็นเลขสิบสี่ โดยการเอาเจ็ดไปคูณด้วยสองนะคะ จะได้เป็นสิบสี่ เวลาคูณให้คูณทั้งเศษและส่วนนะคะ พอคูณมานะคะ ก็ได้เป็นเศษสิบส่วนสิบสี่บวกกับเศษสามส่วนสิบสี่นะคะ เศษสามส่วนสิบสี่อยู่ตำแหน่งหลัง หนูก็ใส่ตำแหน่งหลังเหมือนเดิม ไม่ต้องสลับตำแหน่งให้ครูนะคะ ตอนนี้ตัวส่วนเท่ากันแล้ว ตัวส่วนเป็นสิบสี่เท่ากัน ครูสามารถเอาตัวเศษมาบวกกันได้เลย ก็จะมีค่าเป็นเศษสิบสามส่วนสิบสี่นะคะอีกข้อนึงนะคะ เศษสิบเอ็ดส่วนสิบห้าบวกกับเศษสามส่วนห้านะคะ ตัวส่วนเป็นสิบห้ากับเลขห้า ตัวส่วนยังไม่เท่ากันนะคะ ครูก็ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากัน โดยการทำตัวส่วนเลขน้อยนะคะ ก็คือทำเลขห้าไปเป็นเลขสิบห้า ก็คือเอาไปคูณด้วยเลขสามนะคะ ก้อนข้างหน้าเหมือนเดิมค่ะ สิบเอ็ดส่วนสิบห้าเหมือนเดิม ครูยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ เสร็จแล้วก็เอาเลขสามไปคูณทั้งเศษและส่วนเพื่อให้ตัวส่วนมีค่าเป็นสิบห้านะคะ พอคูณมา ก้อนข้างหน้าก็จะเป็นสิบเอ็ดส่วนสิบห้าเหมือนเดิม บวกก้อนข้างหลังก็จะเป็นเศษเก้าส่วนสิบห้านะคะ ตอนนี้ตัวส่วนเท่ากันแล้ว สามารถเอาไปบวกกันได้ คำตอบก็คือยี่สิบส่วนสิบห้า ซึ่ง ยี่สิบส่วนสิบห้านะคะ เป็นเศษเกิน นักเรียนจะต้องทำเศษเกินให้อยู่ในรูปจำนวนคละนะคะ ครูก็ได้มาเป็นจำนวนเต็มหนึ่ง เศษห้าส่วนสิบห้านะคะ นี่คือการบวกเศษส่วน การบวกเศษส่วนนักเรียนจะต้องดูที่ตัวส่วนนะคะ ก็คือตัวข้างล่าง ตัวส่วนจะต้องเท่ากันก่อน ต่อไปนะคะ เป็นการ ลบเศษส่วนค่ะ การลบเศษส่วนจะเหมือนกับการบวกเศษส่วนนะคะ ก็คือดูที่ตัวส่วน ตัวส่วนจะต้องมีค่าเท่ากัน ถ้าตัวส่วนเท่ากัน ตัวเศษสามารถเอาไปลบกันได้เลยนะคะ อย่างข้อนี้นะคะหกส่วนสิบสาม ลบกับสี่ส่วนสิบสาม ตัวส่วนเท่ากันแล้วสามารถเอาไปลบกันได้เลย คำตอบก็จะเป็นสองส่วนสิบสามนะคะ ต่อไปนะคะ เศษเจ็ดส่วนแปด ลบกับเศษสามส่วนสี่นะคะ ตอนนี้ตัวส่วนมีเลขแปดกับมีเลขสี่นะคะ ครูจะต้องทำตัวส่วนเลขน้อยไปเป็นตัวส่วนเลขมาก ก็คือทำเลขสี่ไปเป็นเลขแปดนะคะ ก็คือเอาสี่ไปคูณด้วยเลขสองค่ะ เอาสี่ไปคูณด้วยเลขสองนะคะ เวลาคูณก็คูณทั้งเศษและส่วนนะคะ ตำแหน่งข้างหน้าก็คือเศษเจ็ดส่วนแปด อยู่ อยู่ตำแหน่งหน้าเหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องสลับ ใส่เครื่องหมายลบนะคะ เสร็จแล้วก็คูณเลขสองทั้งเศษและส่วนนะคะ คูณคูณมาก็จะได้เป็นเศษเจ็ดส่วนแปดลบกับเศษหกส่วนแปดนะคะ ตอนนี้ตัวส่วนเท่ากันแล้ว ตัวส่วนเป็นเลขแปดเหมือนกัน สามารถเอาเศษลบกันได้เลย คำตอบก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนแปดนะคะ อีกหนึ่งข้อนะคะ เศษเก้าส่วนสิบเอ็ดลบกับเศษสิบห้าส่วนสามสิบสามนะคะ ตัวส่วนเป็นเลขสิบเอ็ดกับเลขสามสิบสาม ตัวส่วนยังไม่เท่ากัน ครูก็ต้องทำตัวส่วนเลขสิบเอ็ดไปเป็นสามสิบสามนะคะ โดยการเอาสิบเอ็ดไปคูณเลขสามทั้งเศษและส่วนได้มาเป็นแบบนี้นะคะ คำตอบก็คือ ยี่สิบเจ็ดส่วนสามสิบสาม อันนี้เป็นเครื่องหมายลบนะคะ ลบกับเศษสิบห้าส่วนสามสิบสามนะคะ ตอนนี้ตัวส่วนเท่ากันแล้ว ตัวส่วนเป็นสามสิบสามเท่ากัน ครูก็เอาตัวเศษ ยี่สิบเจ็ด ลบกับสิบห้า มีค่าเป็นเศษสิบสองส่วนสามสิบสามได้เลย แต่เศษสิบสองส่วนสามสิบสาม สามารถตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ หรือนักเรียนจะตอบแค่นี้ก็ได้นะคะวิธีการตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ ให้นักเรียนดูว่าสูตรคูณแม่อะไรที่มีทั้งสิบสองแล้วก็สามสิบสาม สูตรคูณแม่นั้นก็คือแม่ แม่สามนะคะ สามคูณอะไรได้สิบสอง สามคูณสี่ได้สิบสอง สามคูณสิบเอ็ดได้สามสิบสาม อีกคำตอบหนึ่งก็คือสี่ส่วนสิบเอ็ดแบบนี้ก็ได้นะคะ การบวกลบเศษส่วนจะทำเหมือนกันก็คือดูที่ตัวส่วน ตัวส่วนต้องเท่ากันก่อน ถ้าตัวส่วนเท่ากันสามารถเอาไปบวกเอาไปลบได้เลย แต่ถ้าเกิดตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ นักเรียนจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากัน โดยการทำตัวส่วนเลขน้อยไปเป็นตัวส่วนเลขมากนะคะ ต่อไปเป็นการคูณเศษส่วนนะคะ การคูณเศษส่วนให้เอาตัว เศษคูณตัวเศษตัวส่วนคูณตัวส่วนได้เลยนะคะพอคูณมาก็จะมีค่าเป็นเศษสามส่วนสิบห้าแบบนี้นะคะตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเศษสามส่วนสิบห้านักเรียนก็ตัดทอนมาดูว่าสูตรคูณแม่อะไรที่มีทั้งเลขสามแล้วก็เลขสิบห้าสูตรคูณแม่นั้นก็คือแม่ แม่สามนะคะสามคูณอะไรได้สาม สามคูณหนึ่งได้สาม สามคูณอะไรได้สิบห้า สามคูณห้า สิบห้านะคะหรือจะตอบแบบนี้ก็ได้ไม่ต้องตัดทอนก็ได้นะคะไม่เป็นไร อีกอันนึงนะคะจำนวนเต็มห้าคูณกับเศษหนึ่งส่วนเก้าจำนวนเต็มห้าก็คือห้าส่วนด้วยหนึ่งนะคะเวลาคูณเหมือนเดิมค่ะเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนคูณมาก็จะมีค่าเป็นเศษห้าส่วนเก้านะคะและข้อสุดท้ายนะคะถ้าเป็นจำนวนคละนะคะ นักเรียนต้องทำจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกินก่อน จำนวนเต็มหนึ่งเศษสองส่วนสามครูก็เอาสามไปคูณหนึ่งได้สามบวกอีกสองเป็นห้าได้มาเป็นห้าส่วนสามนะคะแล้วก็คูณกับเศษสองส่วนสิบห้าเสร็จแล้วก็เอาเศษคูณเศษเอาส่วนคูณส่วนได้มาเป็นเศษสิบส่วนสี่สิบห้านะคะตอบแค่นี้ก็ได้หรือจะตอบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะก็คือสูตรคูณแม่อะไรที่มีทั้งเลขสิบแล้วก็เลขสี่สิบห้าสูตรคูณแม่นั้นก็คือแม่แม่ห้า ห้าคูณอะไรได้สิบ ห้าคูณสองได้สิบ ห้าคูณอะไรได้สี่สิบห้า ห้าคูณเก้าได้สี่สิบห้าหรือจะตอบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็ได้เป็นเศษสองส่วนเก้านะคะการคูณเศษส่วนเอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนได้เลย ต่อไปการหารเศษส่วนการหารเศษส่วนนะคะให้นักเรียนคงตัวตั้งไว้ตัวตั้งก็คือก้อนข้างหน้า คงไว้เหมือนเดิมจากเจ็ดส่วนแปดก็จะเป็นเจ็ดส่วนแปดเสร็จแล้วให้เปลี่ยนเครื่องหมายหารไปเป็นเครื่องหมายคูณส่วนก้อนข้างหลังนะคะให้สลับเศษส่วน เปลี่ยนเศษไปเป็นส่วนเปลี่ยนส่วนมาเป็นเศษจากหนึ่งส่วนสองก็จะได้มาเป็นสองส่วนหนึ่งแบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็คูณเศษส่วนปกติก็คือเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนคูณมามีค่าเป็นเศษสิบสี่ส่วนแปดนะคะซึ่งเศษสิบสี่ส่วนแปดเป็นเศษ เกินครูก็ต้องทำให้อยู่ในรูปจำนวนคละนะคะ ต่อไปอีกข้อนึงนะคะสามหารเศษหนึ่งส่วนสองซึ่งสามตรงนี้ก็คือ สามตัวนี้นะคะคือสามส่วนหนึ่งเสร็จแล้วเปลี่ยนเครื่องหมายหารไปเป็นเครื่องหมายคูณสลับเศษส่วนก้อนข้างหลังนะคะจากหนึ่งส่วนสองก็จะเป็นสองส่วนหนึ่งเสร็จแล้วเอาเศษคูณเศษ เอาส่วนคูณส่วนนะคะคูณมาก็จะมีค่าเป็นหกส่วนหนึ่งจะตอบหกส่วนหนึ่งหรือตอบเป็นเลขหกอย่างเดียวก็ได้เพราะว่าส่วนหนึ่งส่วนใหญ่แล้วเขาไม่เขียนกันนะคะไม่นิยมเขียนกันต่อไปนะคะถ้าเกิดเป็นจำนวนคละเหมือนเดิมค่ะทำจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกินก่อนนะคะสองจำนวนเต็มสองเศษหนึ่งส่วนหก หกคูณสองได้สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสามส่วนหกเครื่องหมายหารเหมือนเดิมยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ สามไปคูณสี่ได้สิบสองบวกอีกหนึ่งเป็นสิบสามส่วนสามอ่ะตอนนี้เป็นเศษส่วนแล้วก้อนข้างหน้าเหมือนเดิมสิบสามส่วนหกเปลี่ยนเครื่องหมายหารไปเป็นเครื่องหมายคูณเสร็จแล้วสลับเศษส่วนก้อนข้างหลังจากเศษสิบสามส่วนสามก็จะได้เป็นเศษสามส่วนสิบสามนะคะเสร็จแล้วก็เอาเศษคูณเศษ เอาส่วนคูณส่วนนะคะคูณมามีค่าเป็นเศษสามสิบเก้าส่วนเจ็ดสิบแปดนะคะซึ่งสามารถตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ก็ได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ อ่ะต่อไปนะคะครูจะสอน โจทย์ปัญหาหน้าที่ หน้าที่เท่าไหร่เอ่ย หน้าที่ยี่สิบเจ็ดนะคะเป็นแบบฝึกหัดหน้าที่ยี่สิบเจ็ด ครูลืมใส่หน้าหน้าที่ยี่สิบเจ็ดนะคะข้อที่หนึ่งโจทย์ปัญหาละคนก็คือหนึ่งข้อโจทย์หนึ่งข้อจะมีมากกว่าหนึ่งเครื่องหมายอย่างข้อที่หนึ่งจะมีทั้งเครื่องหมายบวกแล้วก็เครื่องหมายหารนะคะเมื่อกี้ครูทบทวนเรื่องการบวกการลบการคูณการหารเศษส่วนมาแล้วตอนนี้โจทย์หนึ่งข้อจะมีมากกว่าหนึ่งเครื่องหมาย ดูนะคะโจทย์ข้อที่หนึ่งวงเล็บนะคะวงเล็บในวงเล็บจะมีสองเศษสองส่วนสามบวกกับเศษสามส่วนสี่หารกับเศษห้าส่วนหกเวลาทำนะคะ ถ้าเป็นจำนวนคละให้ให้นักเรียน ทำจำนวนคละให้เห็นรูปเศษเกินก่อนอย่างก้อนนี้นะคะมีก้อนหน้าอย่างโจทย์ข้อนี้มีก้อนหน้าเป็นจำนวนคละครูก็ทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินที่เหลือคงไว้เหมือนเดิมนะคะเสร็จแล้วเวลาทำให้นักเรียนทำในวงเล็บก่อนนะคะในวงเล็บเป็นเครื่องหมายบวกซึ่งในวงเล็บเป็นเครื่องหมายบวกตอนนี้ตัวส่วนถ้าเป็นเครื่องหมายบวกนะคะบวกเศษส่วนนักเรียนต้องดูที่ตัวส่วนตัวส่วนจะเป็นส่วนสามกับส่วนสี่ตัวส่วนมีค่าเท่ากันหรือยังถ้าตัวส่วนยังไม่เท่ากันนักเรียนจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันโดยการทำตัวส่วนเลขน้อยก็คือเลขสามไปเป็นเลขสี่ สามคูณอะไรได้สี่มีไหมคะ อ่าไม่มี สามคูณอะไรก็ได้ไม่มีสี่เลยเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีให้นักเรียนคูณสลับกันค่ะเอาเลขสามไปคูณเลขสี่เอาเลขสี่ไปคูณเลขสามได้เป็นก้อนนี้มานะคะแปดส่วนสามครูก็จะคูณด้วยเลขสี่ สามส่วนสี่ก้อนข้างหลังก็จะคูณด้วยเลขสามส่วนหารยังไม่ได้ทำอะไรก็ค้างไว้เหมือนเดิมนะคะคูณมาแล้วมีค่าเป็น อ่ะก้อนข้างหน้านะคะก็ได้เป็น เศษสามสิบสองส่วนสิบสองบวกกับเศษเก้าส่วนสิบสองตอนนี้ตัวส่วนเท่ากันในวงเล็บตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะครูสามารถเอาไปบวกกันได้พอบวกมาในวงเล็บก็จะมีค่าเป็นสี่สิบเอ็ดส่วนด้วยสิบสองแล้วก็เอามาหารกับเศษห้าส่วนหกนะคะคอยเอามาใส่ทีหลังเนาะทำในวงเล็บก่อนนะคะตอนนี้นะคะเจอหารเศษส่วนแล้วนักเรียนก็ต้อง คงก้อนข้างหน้าไว้คงเศษส่วนตัวตั้งไว้เปลี่ยนเครื่องหมายแล้วก็สลับเศษส่วนจากห้าส่วนหกก็จะเป็นหกส่วนห้าเสร็จแล้วก็เอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะคะเอาสี่สิบเอ็ดคูณหกได้สองร้อยสี่สิบหกเอาสิบสองคูณห้าได้หกสิบซึ่งเป็นเศษเกินครูก็ต้องทำให้รูปจำนวนคละได้คำตอบมาเป็น จำนวนเต็มสี่เศษหกส่วนสิบนะคะนักเรียนตอบมาแค่นี้ก็ได้หรือจะตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็ได้นักเรียนก็ดูว่าสูตรคูณแม่อะไรที่มีทั้งหกแล้วก็หกสิบสูตรคูณแม่นั้นก็คือแม่หกนะคะหกคูณหนึ่งได้หก หกคูณสิบได้หกสิบอีกคำตอบหนึ่งก็คือจำนวนเต็มสี่เศษหนึ่งส่วนสิบนะคะนี่คือคำตอบ หรืออีกวิธีหนึ่ง วิธีที่สองนะคะนักเรียนก็ทำเหมือนเดิมจำนวนคละให้รูปเศษเกินเสร็จแล้วก็ บวกเศษส่วนทำตัวส่วนให้เท่ากันนะคะตัวส่วนมีเลขสามกับเลขสี่ เลขสามไปเป็นเลขสี่ไม่ได้ครูก็สลับกันเนาะคูณกันเสร็จแล้ว ก้อนข้างหน้านะคะก็ยังเป็นแบบนี้นะคะ บวกกัน ได้แบบนี้นะคะ ครูก็มาคูณพอถึงก้อนนี้นะคะนักเรียนดูก้อนนี้เหมือนกับเมื่อกี้เลย ครูจะตัดทอนตรงคูณเลยนะคะเวลาตัดทอนให้นักเรียนตัดทอนตัวเศษกับตัวส่วนก็คือตัวข้างบนกับตัวข้างล่างให้นักเรียนดูว่ามีสูตรคูณแม่อะไรที่สามารถตัดทอนกันได้นะคะอย่างตรงนี้นะคะจะมีแม่หก หกคูณหนึ่งได้หก หกคูณสองได้สิบสองเสร็จแล้วก็ค่อยเอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะคะก็คือสี่สิบเอ็ดคูณหนึ่งได้สี่สิบเอ็ด สองคูณห้าได้สิบทำมาเป็นเศษ ตอนนี้เป็นเศษเกินนะคะทำเป็นจำนวนคละก็คือจำนวนเต็มสี่เศษหนึ่งส่วนสิบแบบนี้ก็ได้นะคะจะตัดทอนตรงโจทย์เลยก็ได้หรือจะไม่ตัดทอนตอบเป็นจำนวนเต็มสี่เศษหกสิบส่วนสิบเหมือนเมื่อกี้ก็ได้นะคะต่อไปนะคะข้อที่สอง ข้อที่สองนะคะมีสามเครื่องหมายมีเครื่องหมายลบเครื่องหมายบวกแล้วก็เครื่องหมายคูณนะคะเวลาทำนะคะให้นักเรียน ทำจำนวนคละให้รูปเศษเกินให้เรียบร้อยก่อนได้มันเป็นแบบนี้พอเสร็จแล้วให้ทำวงเล็บที่เป็นบวกลบก่อนเสมอนะคะ วงเล็บบวกลบจะอยู่ก้อนข้างหน้าตรงนี้ ครูก็ต้องทำในวงเล็บก่อนนะคะอ่ะครูก็ทำมา ตอนนี้นะคะตัวส่วนมีเลขหนึ่งกับเลขแปดตัวส่วนยังไม่เท่ากันครูต้องทำตัวส่วนให้มันเท่ากันก่อนโดยการทำเลขหนึ่งไปเป็นเลขแปดครูก็เอาไปคูณแปดทั้งเศษแล้วก็ส่วนได้เป็นวงเล็บนี้มาส่วนวงเล็บก้อนข้างหลังนะคะคูณเศษส่วนครูก็คูณมาเลยนะคะเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนได้เป็นเศษสี่สิบห้าส่วนสิบนะคะส่วนวงเล็บข้างหน้าได้มาเป็นก้อนนี้คูณมาแล้วตัวส่วนเท่ากันแล้วได้มาเป็นส่วนสิบเศษสิบหกส่วนแปดนะคะลบกับเศษสามส่วนแปดตอนนี้ตัวส่วนเท่ากัน ก้อนข้างหลังเหมือนเดิมยังไม่ได้ทำอะไรก็ค้างไว้เหมือนเดิมนะคะ ลบกันมา ครูก็จะได้เป็นเศษ สิบสามส่วนแปดนะคะ ก้อนข้างหน้าก็ได้เป็นเศษสี่สิบห้าส่วนสิบแต่ว่าเอามาลบกัน ลบกันตัวส่วนเอาเอามาบวกกันนะคะ ถ้าเกิดจะเอามาบวกกันตัวส่วนต้องมีค่าเท่ากัน ตัวส่วนก้อนข้างหน้าเป็นเลขแปด ตัวส่วนก้อนข้างหลังเป็นเลขสิบ หนูต้องทำเลขแปดไปเป็นเลขสิบ แปดคูณอะไรได้สิบมีไหมคะ ถ้าไม่มีให้คูณสลับโดยการเอาแปดไปคูณสิบ เอาสิบไปคูณแปด เหมือนบรรทัดนี้นะคะ ครูก็คูณมาได้มาเป็นหนึ่งร้อยสามสิบส่วนแปดสิบบวกกับสามร้อยหกสิบส่วนแปดสิบ ตอนนี้ตัวส่วนเท่ากันแล้วสามารถเอาไปบวกกันได้ ครูก็เอาตัวเศษมาบวกกันได้เป็นสี่ร้อยเก้าสิบส่วนแปดสิบนะคะ ตอนนี้เป็นเศษเกิน ครูก็ต้องทำให้อยู่รูปจำนวนคละนะคะ ได้มาเป็นจำนวนเต็มหกเศษสิบส่วนแปดสิบ หรือจะตอบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็ได้ ตอบมาแค่นี้ก็ได้นะคะ หรือจะตอบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็คือสูตรคูณแม่อะไรที่มีทั้งสิบแล้วก็มีแปดสิบ สูตรคูณแม่นั้นคือแม่สิบนะคะ สิบคูณหนึ่งได้สิบ สิบคูณแปดได้แปดสิบ อีกคำตอบนึงก็คือตอบจำนวนเต็มหกเศษหนึ่งส่วนแปดก็ได้นะคะ หรือจะทำอีกวิธีหนึ่ง วิธีที่สอง วิธีที่สองนะคะ บรรทัดแรกทำเหมือนเดิม ทำจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกินนะคะ เสร็จแล้วก้อนข้างหน้า ลบเศษส่วน ตัวส่วนยังไม่เท่ากัน ครูก็ทำให้ตัวส่วนเท่ากันโดยการนำไปคูณด้วยเลขเลขแปดนะคะ ส่วนก้อนข้างหลังการคูณเศษส่วนก้อนนี้นะคะ ครูจะตัดทอนเลย ก็คือเอาตัวเศษตัดกับตัวส่วนจะตัดคู่ไหนก็ได้นะคะ ห้าตัวนี้จะตัดกับสองตรงนี้ก็ได้ ถ้าสูตรคูณแม่นั้นมีทั้งเลขห้าแล้วก็เลขสอง หรือเลขห้าจะตัดกับเลขห้าก็ได้ สูตรคูณแม่อะไรที่มีทั้งห้าแล้วก็ห้า สูตรคูณแม่นั้นก็คือแม่ห้านะคะ ห้าคูณหนึ่งได้ห้า ห้าคูณหนึ่งได้ห้า เสร็จแล้วครูก็เอาเศษคูณเศษหนึ่งคูณเก้าได้เก้า สองคูณหนึ่งได้สอง บรรทัดนี้ก็ได้เป็นก้อนข้างหลังมานะคะ อ่ะ ส่วนการบรรทัดถัดไปนะคะ ตัวส่วนเท่ากันแล้วก็คือสิบหกส่วนแปดลบกับเศษสามส่วนแปด ก้อนข้างหลังเหมือนเดิม เศษเก้าส่วนสอง ตอนนี้ตัวส่วนเท่ากันครูก็เอาไปลบกันนะคะ ลบกันมา ก้อนนี้ก็จะได้เป็นเศษสิบสามส่วนแปด ก้อนข้างหลังก็จะเป็นเศษเก้าส่วนสอง ตอนนี้เอาไปบวกกันนะคะ บวกกันตัวส่วนยังไม่เท่ากัน ตัวส่วนมีเลขสองกับมีเลขแปด ครูก็ต้องทำเลขสองไปเป็นเลขแปด โดยการเอาไปคูณด้วยเลขสี่ คูณมาก็มีค่าเป็นแบบนี้นะคะ คำตอบตอนนี้ตัวส่วนเท่ากันแล้วสามารถเอาไปบวกกันได้เลย บวกกันมาก็จะมีค่าเป็นสี่สิบเก้าส่วนแปดนะคะ ซึ่งเป็นเศษเกิน ตอบให้อยู่ในรูปจำนวนคละก็ได้เป็นจำนวนเต็มหกเศษหนึ่งส่วนแปดนะคะ สุดท้ายแล้วคำตอบมีค่าเท่ากันค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่สาม ข้อที่สาม โจทย์ข้อนี้จะมีทั้งเครื่องหมายคูณ เครื่องหมายบวก แล้วก็เครื่องหมายหารนะคะ ให้นักเรียนทำจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกินก่อนได้มาเป็นบรรทัดนี้นะคะ ที่เหลือตัวไหนที่คงไว้ก็เหมือนเดิมนะคะ เลขสองตัวเดียวก็สองด้วยหนึ่ง สามตัวเดียวก็สามด้วยหนึ่ง ไม่ต้องสลับตำแหน่งกันนะคะ อ่ะ เวลาทำนะคะ ให้ทำในวงเล็บก่อน วงเล็บข้างหน้าเป็นเครื่องหมายคูณนะคะ ครูก็คูณมาได้เป็น เศษหกส่วนสองนะคะ บรรทัดนี้ เจอบวกใส่บวกนะคะ วงเล็บข้างหลังเป็นเครื่องหมายหาร ก้อนข้างหน้าเหมือนเดิม เศษสามส่วนหนึ่ง ครูก็เปลี่ยนเครื่องหมายหารไปเป็นเครื่องหมายคูณ พอเปลี่ยนเครื่องหมายเมื่อไหร่ให้นักเรียนสลับเศษส่วนเมื่อนั้นนะคะ จากเศษสามส่วนสองก็ได้มาเป็นเศษสองส่วนสามนะคะ อ่ะ ครูก็ทำในวงเล็บก่อนนะคะ หกส่วนสองคงไว้เหมือนเดิมนะคะ ทำในวงเล็บมา ในวงเล็บคูณกันก็จะมีค่าเป็นหกส่วนสาม ตอนนี้เอาไปบวกกัน แต่ว่าตัวส่วนยังไม่เท่ากัน ตัวส่วนมีเลขสองกับมีเลขสาม ครูจะต้องทำเลขสองไปเป็นเลขสาม ทำได้ไหมคะ ถ้าทำไม่ได้ให้คูณสลับโดยการเอาเลขสองไปคูณเลขสาม เอาเลขสามไปคูณเลขสอง พอคูณมาคำตอบก็จะมีค่าเป็นสิบแปดส่วนหกบวกกับสิบสองส่วนหก ตอนนี้ตัวส่วนเท่ากันแล้วสามารถเอาไปบวกกันได้เลยนะคะ บวกกันก็จะมีค่าเป็น อ่ะพอบวกกันแล้วนะคะ ครูก็จะได้มาเป็นเศษสามสิบส่วนหก ซึ่งเศษสามสิบส่วนหกเป็นเศษเกินใช่ไหมคะ ครูก็ต้องเอาไปหารนะคะ อ่ะหกคูณอะไรได้สามสิบ หกคูณห้าได้สามสิบพอดีเลย ไม่เหลือเศษ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือจำนวนเต็มห้าตัวเดียวแบบนี้นะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ อีกวิธีหนึ่งหนูก็ทำจำนวนคละให้รูปเศษเกินแบบนี้นะคะ คูณกัน พอคูณกันตรงนี้ก้อนนี้ใช่ไหมคะ ครูจะตัดทอนเลย ครูสามารถตัดทอนกันได้ สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง เสร็จแล้วเอาเศษคูณเศษ สามคูณหนึ่งได้สาม สองคูณหนึ่งได้หนึ่งนะคะ บรรทัดนี้ก็สลับเศษส่วน เปลี่ยนหารเป็นคูณ กับเศษเป็นส่วนได้แบบนี้มานะคะ ครูก็ได้แบบนี้มาเนาะ ก้อนข้างหน้าเหมือนเดิมค่ะ ก้อนข้างหลังครูก็คูณมาได้เป็น ยังไม่ได้คูณเนาะ ครูตัดเศษส่วนก่อน ครูก็เอาสามตัดกับสาม สามหนึ่งสาม สามหนึ่งสาม เอาหนึ่งคูณสองได้หนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่งนะคะ เสร็จแล้วถึงจะได้มาเป็นก้อนข้างหลัง ก้อนข้างหน้าไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นนะคะ ก็จะเป็นสามส่วนหนึ่งบวกสองส่วนหนึ่งนะคะ ตัวส่วนเท่ากันสามารถเอาไปบวกกันได้ ก็ตอบมาเป็นห้าส่วนหนึ่ง หรือตอบมาเป็นเลขห้า เพราะว่าส่วนหนึ่ง ไม่ต้องเขียนก็ได้นะคะ อ่ะ ครูเฉลยมาให้สามข้อ แต่ละข้อมีทั้งหมดสองวิธี นักเรียนจะทำวิธีไหนก็ได้นะคะ จะสามารถตัดทอนไปเศษส่วนอย่างต่ำก็ได้ หรือไม่ตัดทอนนักเรียนก็ค้างมาแบบนั้นก็ได้นะคะ ตอนครูเฉลย ครูก็จะเฉลยให้ทั้ง ที่ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ แล้วก็ไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ นักเรียนลองทำดูนะคะ ครูเฉลยมาให้ทั้งหมดสามข้อแล้วค่ะ